Camel Clutch ท่าล็อกในตำนานของ The Iron Sheik วายร้ายประจำยุคทองของ WWE ที่ทุกวันนี้ก็ยังคงใช้สืบต่อกันมาเรื่อยๆ โดยท่านี้จะเป็นการนั่งยองๆบนหลังคู่ต่อสู้ และใช้ท่า chin lock หรือจะ crossface ก็ได้ หักหลังคู่ต่อสู้ขึ้นมา แม้ว่า Iron Sheik กลับไปประมาณยุค 1950 กอรี่เกเรโร นักมวยปล้ำสายเทคนิคจากเม็กซิโก คู่หูเอลซานโต และเป็นพ่อของเอ็ดดี้ เกเรโร เฮกเตอร์ เกเรโร และชาโว เกเรโรซีเนียร์ ได้คิดค้นท่านี้ขึ้นมา โดยใช้ชื่อว่า La de la Caballo หรือแปลว่าท่าควบม้ารัดคอนั่นเอง เพราะลักษณะเหมือนการขี่ม้าอยู่ และก็นิยมใช้กันในสมาคมเม็กซิกัน จนแพร่หลายไปที่ญี่ปุ่นและอเมริกา นั่นก็ทำให้ The Original Sheik รวมถึง Iron Sheik ได้นำท่านี้มาใช้เป็นไม้ตาย แต่จะมาให้ชาวตะวันออกกลางมานั่งควบม้ามันก็จะดูไม่เข้ากับชื่อท่าเท่าไหร่ ได้เปลี่ยนชื่อมาเป็นขี่อูฐไปแทน และทำจนเป็นที่รู้จักกันในชื่อ Camel Clutch โดยเฉพาะกับ The Iron Sheik ที่ทำจนคว้าแชมป์โลกมาได้ใน WWE และไม่มีใครเคยหลุดออกจากท่านี้มาได้เลย จนได้มาเจอกับ Hulk Hogan ที่สามารถแก้ท่า Camel Clutch ออกมาได้เป็นคนแรก และคว้าแชมป์ WWE ไปครั้งแรกอย่างยิ่งใหญ่ และถือเป็นการเปิดตำนาน Hulkamania ไปด้วย ส่วนท่า Camel Clutch ก็ยังนิยมใช้กันอยู่ บางคนก็เอาไว้ใช้เป็นท่าธรรมดาไว้สร้างความเสียหาย แต่บางคนก็นิยมมาใช้เป็นไม้ตาย โดยเฉพาะกับนักมวยปล้ำต่างชาติฝ่ายอธรรม ยิ่งเป็นแนวตะวันออกกลางแนวอินเดีย หรือพวกที่มาจากทะเลทรายที่ร้อนๆอะไรประมาณนี้ ก็จะดูเข้ากับท่าขี่อูฐได้เป็นอย่างดี ส่วนชาติอื่นๆก็อาจจะมีเปลี่ยนชื่อบ้าง หรือบางคนก็ดัดแปลงอย่างสกอตไซเนอร์ที่จะไม่ได้นั่งยองๆและดัดหลัง แต่จะเป็นการยืนค่อมบนคู่ต่อสู้ และยกคู่ต่อสู้ขึ้นไปแทน แล้วก็ส่งต่อท่านี้ให้กับบรอนเบรเกอร์สืบต่อมา หรืออย่างของเวียมาฮานก็จะเปลี่ยนวิธีการจับล็อก แต่ผลลัพธ์ก็คล้ายๆเดิมคือการล็อกคางดัดหลังขึ้น ก็ถือว่าท่าขี่ม้ารัดคอของพ่อเอ็ดดี้ที่คิดค้นมากลายเป็นท่าคลาสสิกของวงการมวยปล้ำไปซะแล้ว ซึ่งท่านี้ก็เคยทำให้นักมวยปล้ำคนหนึ่งหน้าแตกยับเยินมาแล้วกับโมฮัมหมัดฮัสซานที่ครั้งหนึ่งเคิร์ตแองเกิลอยู่ๆอยากกวนขึ้นมา บอกว่าเฮ้ยเนี่ยเห็นเอ็ดดี้เอาท่า Camel Clutch แกไปใช้เป็นท่าธรรมดาเฮ้ยอย่างนี้มันไม่ถูกนะ นี่มันไม้ตายแกนะเว้ยแกต้องไปบอกเขาห้ามใช้นะฮัสซานก็ไม่รู้เรื่องเลยเดินไปสั่งเอ็ดดี้เฮ้ยอย่ามาใช้ท่าข้านะ แต่เอ็ดดี้ก็ตอบกลับไปว่าท่านี้พ่อข้าคิดค้นขึ้นมาทำไมข้าจะใช้ไม่ได้วะฮัสซานก็หน้าแตกยับไปเลยครับเพราะไม่รู้ว่าแต่เดิมแล้วท่านี้คือท่าของพ่อเอ็ดดี้แถมโดนขึ้นศาลเตี้ยของป๋าอันนี่ครับข้อหาปีนเกลียวรุ่นพี่ และฮัสซานโดนตัดสินให้เลี้ยงเหล้าเพื่อนๆหลังฉากทั้งหมดตอนที่ไปปล้ำที่ญี่ปุ่น โดยหมดเงินไปถึง 4,000 ดอลลาร์สหรัฐก็ราวๆแสนกว่าบาทเลยอะแถมบางคนสั่งเหล้าเพื่อมาเทลงพื้นต่อหน้าฮัสซานอีก รู้เลยเป็นที่รักของเพื่อนแค่ไหน ก็ถือว่ามวยปล้ำเล่นคืนทีก็เล่นแรงเหมือนกันนะ แต่ไม่ว่ายังไงท่า Camel Clutch ก็ยังคงอยู่ในวงการมวยปล้ำไปอีกนานแสนนานเลยทีเดียว ขอบคุณที่ติดตามชมจนจบครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับแฟนมวยปล้ำสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ